สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้จะไปคุยในเรื่องของทีมชาติไทยในยุคของมาดามแป้งโค้ชคนใหม่จะเป็นใครติดตามให้ดี ต้องบอกว่าคลิปนี้น่าสนใจอย่างมากนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากนะครับที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ทำการประกาศแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เป็นก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลไทย และเป็นก้าวสำคัญของมาดามแป้งนะครับซึ่งมาดามแป้งเนี่ยอยู่คู่กับวงการฟุตบอลไทยมาแล้วกว่า สิบห้า ปีนะประสบการณ์เนี่ยก็พาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลก สอง สมัย เป็นแชมป์อาเซียนเป็นแชมป์ซีเกม แล้วก็ทำทีมการท่าเรือยกระดับทัพสิงห์เจ้าท่าให้เป็นทีมลุ้นแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับเรียกได้ว่าประสบการณ์ฟุตบอลไทยของมาดามแป้งเนี่ยในการบริหารจัดการมีเยอะมากๆ และการที่มาดามแป้งตัดสินใจเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายสำหรับเขามากๆ และเขาก็ประกาศว่าจะพาทีมชาติไทยกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของทีมชาติไทยในยุคมาดามแป้งหลังจากนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเฮดโค้ชนะครับ มาคุยกันหน่อยว่าแคนดิเดตตอนนี้ตามที่มีกระแสข่าวลือออกมาว่าเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การบริหารงานของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำในฐานะผู้จัดการทีมจะเป็นใครบ้าง เพราะตอนนี้เนี่ยมาดามแป้งเขาก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางที่เขาแถลงข่าวนะครับ คือทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะให้มาดามแป้งมีบทบาทในการสรรหาเฮดโค้ชทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กด้วยทำให้ตอนนี้โอ้โหมีหลายกระแสอย่างมากที่น่าสนใจว่าโค้ชคนใหม่ทีมชาติไทยในยุคมาดามแป้งจะเป็นใครนะครับอาพูดถึงในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันก่อน ผมเชื่อว่าชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียนะครับผมมองว่าแคนดิเดตเนี่ยมีไม่มากก็จะมีโค้ชละอิสระศรีเทโลที่ทำงานอยู่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะสารงานต่อและอีกหนึ่งคนผมเชื่อว่าน่าจะมีลุ้นก็คือโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานเทคนิคของการท่าเรือ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้ทำทีมการท่าเรือแล้วแต่โค้ชอู๊ดมี pro license มีโปรไฟล์พร้อมและมาดามแป้งก็บอกเองว่าโค้ช ยู ยี่สิบสาม จะต้องเป็นโค้ช pro license แน่นอนและจะไม่ใช่โค้ชที่ทำทีมฟุตบอลไทยลีกอยู่เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่โค้ชละหรือว่าโค้ชอู๊ดเนี่ยที่มีโอกาสได้ทำทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ไปลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็มาดามแป้งเนี่ยเปิดโอกาสให้โค้ชทำงานอย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียในครั้งนี้ผมมองว่าโค้ช ยู ยี่สิบสาม ไม่พลิกล็อกไปมากกว่านี้น่าจะสองคนนี้แหละเพราะว่าการเตรียมทีมเนี่ยมีน้อยมากๆเดี๋ยวจะมีโปรแกรมการแข่งขันในเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะผมมองว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ไม่โค้ชละก็เป็นโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์นะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าชอบโค้ชคนไหนมากกว่ากันจากนั้นมาพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยจับตาทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดนี้อย่างมากว่าเฮดโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามาทำทีมในยุคมาดามแป้งจะเป็นใครนะครับคือมาดามแป้งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมอย่างที่เขาบอกในงานแถลงข่าวว่าเขาเนี่ยได้โอกาสจากสมาคมกีฬาฟุตบอลให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสรรหาเฮดโค้ชนะครับน่าสนใจจริงๆตอนนี้กระแสข่าวลือต่างๆมีมากมายนะครับเกี่ยวกับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของโค้ชทั่วโลกก็ส่งโปรไฟล์มาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณาแต่ในมุมมองของผมนะครับ เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะคุมทีมไปลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับจะเป็นโค้ชที่รู้จักฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นโค้ชไทยหรือโค้ชต่างชาติถ้าโค้ชไทยต้องมีดีกรีมีบารมีถึงขณะที่โค้ชต่างชาติจะเป็นโค้ชที่รู้จักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีและเขาก็บอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งโค้ชไทยและโค้ชต่างชาติมีโอกาสหมดที่มาดามแป้งพูดนะครับซึ่งโค้ชที่จะมีโปรไฟล์มาจากต่างประเทศเป็นแชมป์ฟุตบอลรายการต่างๆหรือไปฟุตบอลโลกและจะเข้ามาคุมทีมชาติไทยในตอนนี้เนี่ยที่มีข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมยูเซโบเซคิสตันลีลิมเซียงรวมถึงอีกหลายๆคนน่ะที่ไม่เคยมาทำงานในฟุตบอลไทยอ่ะตัดไปได้เลยผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลคงจะไม่ import อย่างนั้นมาเพราะเวลาการเตรียมทีมของทีมชาติไทยในการไปลุยฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับมีน้อยมากๆไม่มีเวลาให้โค้ชคนใหม่ได้ลองทีมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาโค้ชที่ไม่รู้จักฟุตบอลไทยเลยเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและเสี่ยงมากๆผมคิดว่า choice เนี่ยตัดออกไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือไม่กี่ choice เท่านั้น ส่วนข่าวลือพูดถึงข่าวนี้ก่อน ที่มีข่าวว่าปาร์คฮังซอจะมารับงานคุมทีมชาติไทยในอนาคตข่าวนี้ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นข่าวลือปาร์คฮังซอไม่ได้มาคุมทีมชาติไทยเรื่องนี้ทางฝั่งสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามออกมาบอกแล้วว่าข่าวลือที่ปาร์คฮังซอจะมาคุมทีมชาติไทยไม่เป็นความจริงก็คือสื่อในเวียดนามเขาเหมือนปั่นกระแสนะครับแล้วผมก็เห็นมีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเข้ามาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของผมว่าเอ้ยเดี๋ยวปาร์คฮังซอจะมาคุมทีมชาติไทยซึ่งผมมองว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่ใช่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงปาร์คฮังซอจะอยู่คุมทีมชาติเวียดนามต่อแน่นอนนะครับตัดไปเลยในส่วนของปาร์คฮังซอเป็นไปได้ยากสุดๆเลยเพราะเขาประสบความสำเร็จกับฟุตบอลเวียดนามไปแล้วปาร์คฮังซอจะไม่ได้มาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่ๆในตอนนี้นะครับอ่ะตัดปาร์คฮังซอไปก่อนเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยชุดใหญ่สำหรับผมนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จะเหลือ choice ที่น่าสนใจสองคนด้วยกัน คนแรกเนี่ยเป็นโค้ชต่างชาติที่รู้จักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดี คนนี้หลายคนรู้จักแน่นอนก็คือมาโน่ โพกิ้งนะครับ ตอนนี้มาโน่ โพกิ้งเขาได้ทำการยุติสัญญาในการคุมทีมฟุตบอลวีลีกกับโฮจิมินห์ซิตี้เรียบร้อย หลังจากที่วีลีกเขาตัดจบโฮจิมินห์กับมาโน่ โพกิ้งก็แยกทางกันไป ซึ่งตอนนี้ พี่เอ็กซ์วสพลแก้วผึก ซึ่งเป็นผู้ช่วยของมาโน่ โพกิ้งตอนสมัยคุมทีมชาติไทยชุดเยาวชน แล้วก็คุมอาร์มี่ คุมแบงคอก คุมสุพรรณเนี่ย เขาสนิทกับมาโน่ โพกิ้งมาก มาโน่บอกผ่านพี่เอ็กซ์วสพลบอกว่าตอนนี้พร้อมจะกลับมาคุมทีมในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรือทีมอะไรก็ได้ พร้อมจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยแล้ว ตอนนี้มาโน่ โพกิ้งและจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วสามารถคุมทีมไหนได้เลย และมีรายงานว่ามาโน่ โพกิ้งจะยื่นโปรไฟล์เข้ามาคุมทีมชาติไทยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสมาคมกีฬาฟุตบอลและทางฝั่งมาดามแป้งสนใจเขาพร้อมที่จะคุมทีมชาติไทยนะครับ ในส่วนของมาโน่ โพกิ้งถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจเพราะมาโน่ โพกิ้งนะครับ เพราะเขาเป็นโค้ชต่างชาติที่ทำงานกับฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็รู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดีนะครับทำมาเป็น สิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ และบวกกับทีมชาติไทยของเราเนี่ย ไม่มี FIFA Day เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้โค้ชถ้าเกิดอยากได้โค้ชต่างชาติ ก็ต้องเป็นโค้ชต่างชาติที่รู้จักฟุตบอลไทย และหยิบจับนักเตะคนนู้นมาปรุงแต่งและใช้งานได้เลย โดยใช้เวลาที่ไม่เยอะ ผมมองว่ามาโน่ โพกิ้งมีโอกาสพอสมควรในการที่จะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเกิดมีการคุยกันลงตัวต่างๆ เพราะมาโน่เขาอยากกลับมาเมืองไทยจริงๆนะครับ ตอนนี้เขาก็บอกผ่านพี่เอ็กซ์วสพลมาตลอดว่าเตรียมจะกลับมาเมืองไทย ทีมไหนสนใจก็คุยกันได้ และทางฝั่งมาโน่ก็เตรียมยื่นโปรไฟล์ให้สมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณาด้วย ก็เป็น choice ที่ผมมองว่าโอเคนะครับ เพราะถ้าเกิดจะเอาแบบรายวัฒน์แบบนิชิโนะที่ import มาเนี่ยไม่ work แน่นอน เพราะว่าไม่มีเวลาให้เขาเตรียมทีมเลยนะครับ และเขาก็ไม่รู้จักฟุตบอลไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโค้ชต่างชาติในสายตาผมนะมาโน่ โพกิ้งน่าจะเหมาะที่สุดในตอนนี้ และ น่าจะรู้จักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดี เป็น choice ที่ผมมองว่าน่าติดตาม เรื่องนี้จับตาดูให้ดีนะครับมาโน่ โพกิ้งกับการที่จะ comeback กลับมาเมืองไทย และจะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยให้จับตาดูให้ดี ผมย้ำอีกครั้งนะครับขณะที่โค้ชชาวไทยที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะคุมทีมชาติไทย อันนี้ในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมลองมโนแล้วกัน โค้ชคนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมาคุมทีมชาติไทยเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะการทำงานของโค้ชคนนี้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล ค่อนข้างสวนทางกันอยู่ในเส้นขนานนะครับแต่คราวนี้มันจะพลิกกลับตาลปัตรก็เป็นไปได้เพราะเมื่อมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยพร้อมกับได้รับบทบาทให้มีส่วนร่วมในการสรรหาเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่โค้ชคนนี้ก็ตัดออกไม่ได้เหมือนกันเขาคนนั้นคือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับโค้ชซิโก้พูดอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยยังมีงานกับฮองอัญญาลายต้องทำเพราะว่าเขาเนี่ยยังเหลือสัญญากับทีมอีกปีหนึ่งด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ฟุตบอลวีลีกตัดจบเป็นที่เรียบร้อยและโค้ชซิโก้กลับมาอยู่เมืองไทยยาวๆเลยเพราะวีลีกจะเตะอีกทีนู่นคือปีหน้านะครับทำให้ตอนนี้โค้ชซิโก้ว่างและที่น่าสนใจที่ผมเอาเรื่องของโค้ชซิโก้ออกมาพูด โค้ชซิโก้พูดอยู่เสมอว่า เขาอะทำทีมฮองอันเคารพสัญญาฮองอัญญาลาย แต่ณตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งฮองอัญญาลายจำบทสัมภาษณ์ของด่วนเงินดิกได้ไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมาคมกีฬาฟุตบอลอยากให้โค้ชซิโก้กลับไปคุมทีมชาติไทยให้มาคุยกับเขาเขาพร้อมเปิดรับ พร้อมเปิดโอกาสให้โค้ชซิโก้กลับมาเมืองไทยและตอนนี้เนี่ยคนที่จะสามารถมีบทบาทในการเจรจาเรื่องโค้ชคือมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมาดามแป้งมีความสนิทกับโค้ชซิโก้มากๆเป็นพี่น้องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาดามแป้งมองว่าโค้ชซิโก้เหมาะที่จะมาเรียกศรัทธากู้วิกฤตฟุตบอลไทยในตอนนี้ ผมมองว่าเขาคุยกันได้ และตอนนี้โค้ชซิโก้อยู่ที่เมืองไทยแล้วจริงอยู่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลกับโค้ชซิโก้อะ จะทำงานร่วมกันยากแต่อย่าลืมว่าข่าวเนี้ยเป็นมาดามแป้งที่อยู่ขั้นกลางและมาดามแป้ง เป็นคนดูทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดเล็กแบบเต็มที่เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ปิดโอกาสที่โค้ชซิโก้จะ comeback ถ้าเกิดมาดามแป้งอยากได้โค้ชซิโก้เข้ามาคุมทีมชาติไทยจริงๆและผมคิดว่าถ้าเกิดมาดามแป้งไปคุยกับโค้ชซิโก้โค้ชซิโก้เขารักฟุตบอลไทยอยู่แล้วก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ตัดทิ้งไม่ได้นะในมุมมองของผมมันพอมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ โค้ชซิโก้กับการ comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยเพราะทางฮองอัญญาลายเขาก็เปิดโอกาสเหมือนกันและถ้าเกิดมาดามแป้งเขาอยากได้โค้ชซิโก้มาคุมทีมชาติไทยจริงๆเรื่องนี้คุยกันได้และผมคิดว่าน่าจะเจรจากันพอสมควร และทำไมต้องเป็นโค้ชซิโก้เพราะว่าไปดูรายชื่อโค้ชชาวไทยในตอนนี้ที่มีคุณสมบัติในการคุมทีมชาติไทยเนี่ย มีไม่กี่คนนะครับถึงแม้ว่าบ้านเราจะมี pro license เยอะแต่ทุกคนเนี่ยก็มีงานทำกันหมดแล้ว และก็หลายๆคนกับการที่จะมาคุมทีมชาติไทยบางคนก็ยังไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไม่กี่คนที่กล้าจะรับงานคุมทีมชาติไทยผมมองว่าถ้าเกิดทางฝั่งของมาดามแป้งเขาจริงจังกับดีลของโค้ชซิโก้มีสิทธิ์เหมือนกันอันนี้ตัดทิ้งไม่ได้ผมมองอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมมองแค่ว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่โค้ชซิโก้จะ comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยเพื่อนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาคือตอนแรกอ่ะผมไม่เชื่อหรอกว่าโค้ชซิโก้จะกลับมาคุมทีมชาติไทยแต่พอเป็นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเข้ามาครับผม มีโอกาสมากอ่ะคุณก็รู้ว่ามาดามแป้งเขาชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้หมดอ่ะและคือถ้าเกิดเขาคุยจริงๆโค้ชซิโก้อ้าว อยากให้กลับมาทำทีมคุยกันแบบกับโค้ชซิโก้จริงจัง ผมว่าโค้ชซิโก้ก็เปิดโอกาสได้แล้วก็โค้ชซิโก้ก็สามารถคุยกับทางฝั่งฮอนอัญญาไลได้รวมถึงมาดามแป้งก็คุยได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าก็มีสิทธิ์ละกันอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะและผมมองว่าโค้ชทีมชาติไทยที่จะเข้ามาเนี่ยคือยากนะครับที่จะมาทำทีมชาติไทยในเวลานี้ที่เราไม่มีเวลาการเตรียมทีมเลยในช่วง FIFA Day และต้องไปแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับซึ่งหลายทีมเขามีการเตรียมความพร้อมกันเยอะแล้วทั้งเวียดนามทั้งทีมอื่นๆนะครับแต่ทีมชาติไทยเราอะถ้าไป import โค้ชจากเมืองนอกไม่รู้จักฟุตบอลไทยมาเนี่ยยังไงก็ทำแล้วโอกาสประสบความสำเร็จอะยากจริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะเป็นโค้ชเนี่ยไม่มาโน่ โพกิ้งก็โค้ชซิโก้อันนี้ในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเป็นเรื่องที่ผมมโนขึ้นมาแล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า แต่สำหรับผม พอเป็นมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย ผมบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีครับผมเชื่ออย่างนั้นและมาดามแป้งเขาตั้งใจจริงๆกับการที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยในครั้งนี้เขาพร้อมทุ่มเท สุดความสามารถพร้อมทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยจะได้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งก็รอติดตามนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่มาคุยกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ